การลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสที่เป็นหัวใจใหญ่ของรัฐบาลในการสนับสนุนประชาชนและเศรษฐกิจกำลังเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในชุมชนมีความคิดเห็นและความคาดหวังต่างๆที่แตกต่างกันอย่างมากมาดูว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรและมีผลกระทบต่อชีวิตเราในอนาคตอย่างไรบ้าง คนละครึ่งพลัสคืออะไรและมีผลกระทบยังไง โครงการคนละครึ่งพลัสเป็นโครงการที่รัฐบาลเตรียมขึ้นมาเพื่อสนับสนุนประชาชนทั่วไปในการซื้อของและสร้างเศรษฐกิจกล่าวคือรัฐบาลจะให้เงินสนับสนุนให้กับประชาชนเพื่อให้ได้ซื้อของและใช้ชีวิตอย่างดีขึ้น จากนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงในเงินสนับสนุนและกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการสนับสนุนนี้ เดิมในโครงการคนละครึ่งจะให้เงินสนับสนุนวันละ150 บาท แต่ในโครงการคนละครึ่งพลัสนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ200 บาทซึ่งเป็นเงินที่รัฐบาลจะสมทบเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนในการซื้อของและสร้างเศรษฐกิจให้เจริญ แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการสนับสนุนก่อนหน้านี้โครงการคนละครึ่งจะมีการสนับสนุนให้กับประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปแต่ในโครงการคนละครึ่งพลัสจะเปิดโอกาสให้กับผู้มีอายุ 16 ปีขึ้นไปและร้านค้าเล็กๆหรือ SME ก็สามารถเข้าร่วมได้ด้วย แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงในเงินสนับสนุนและกลุ่มเป้าหมายนี้มีผลกระทบต่อการคำนวณภาษีและการเก็บภาษีของรัฐบาลด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด ในโครงการคนละครึ่งพลัสผู้ที่ไม่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับเงินสนับสนุนวันละ 2,000 บาทแต่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับวันละ 2,400 บาทซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนกลุ่มผู้ที่มีการจ่ายภาษีและมีการคำนวณภาษีอยู่แล้ว แล้วเหตุใดรัฐบาลต้องการทำอย่างนี้ นายเอกนิตินิติธานประภาสกล่าวว่าโครงการนี้เป็นการสนับสนุนประชาชนทั่วไปและเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจให้เจริญขึ้นซึ่งจะมีผลกระทบต่อการขายของและการเติบโตของธุรกิจในประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการให้เกิดขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มเงินสนับสนุนเป็นวันละ200 บาทซึ่งเป็นเงินที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับโครงการคนละครึ่งเดิม จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญที่รัฐบาลต้องการเพิ่มเงินสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในการซื้อของและสร้างเศรษฐกิจให้เจริญขึ้น และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด โครงการคนละครึ่ง plus นี้ไม่ได้เป็นการให้เงินสนับสนุนเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีการเติมเต็มให้กับผู้เข้าร่วมโครงการด้วยการสอนเพิ่มพูนทักษะในการขายของออนไลน์เพื่อให้สามารถขยายตลาดและมีรายได้อย่างยั่งยืนได้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเติบโตของธุรกิจในปัจจุบัน เพิ่มเติมอีกประการคือการสนับสนุนให้กับการเปิดสินเชื่อโดยตรงให้กับผู้เข้าร่วมโครงการซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถเข้าถึงเงินเพื่อซื้อของและเติบโตธุรกิจได้ง่ายขึ้น แต่ที่น่าสงสัยคือ การเติมเต็มให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้กับธุรกิจใหญ่เท่านั้นหรือจะมีการสนับสนุนให้กับธุรกิจเล็กๆหรือ SME อย่างเท่าเทียมกันซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดเพื่อให้โครงการนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและธุรกิจในประเทศอย่างเท่าเทียมกัน แล้วคุณจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไง มี 3 ช่องทางที่คุณสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้คือ แอป เป๋าตัง ซึ่งเป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือ Google Play เว็บไซต์คนละครึ่งที่คุณสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้โดยตรง ธนาคารกรุงไทยซึ่งมีบริการลงทะเบียนให้บริการ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จคุณจะได้รับการแจ้งเตือนว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนและได้รับสิทธิ์เท่าไหร่ซึ่งข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังกระทรวงการคลังเพื่อการจัดการและติดตาม แล้วคุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง กลุ่มที่ไม่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับสิทธิ์รวม 2,000 บาท กลุ่มที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับสิทธิ์รวม 2,400 บาท แล้วคุณจะได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่ โครงการคนละครึ่ง plus จะเริ่มใช้งานเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 แต่ก่อนนั้นคุณต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก่อน ซึ่งการลงทะเบียนนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนก่อนวันที่ 29 ตุลาคม แล้วคุณเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนไหม ถ้าคุณเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนแล้วคุณสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยใช้ข้อมูลเดิมได้ซึ่งจะทำให้การลงทะเบียนง่ายขึ้นและไม่ต้องเสียเวลาในการลงทะเบียนใหม่ แต่ถ้าคุณไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน คุณต้องลงทะเบียนใหม่ซึ่งคุณสามารถลงทะเบียนได้ที่ 3 ช่องทางที่กล่าวมาแล้ว แล้วโครงการนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตเราในอนาคตอย่างไร โครงการคนละครึ่ง plus เป็นโครงการที่มี